สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้วันที่หก โควิดก็กำลังมาเยอะค่ะ เงียบค่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อวาน ร้อยกว่าคนเลยนะคะ แม่ค้าก็ขายเรื่อยๆค่ะวันนี้ สู้ๆ ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เงียบค่ะ รถยังจะไม่วิ่งเลยนะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะ ใกล้สงกรานต์แล้ว ลูกค้าแก้วมาเอง สวยใช่ เมื่อกี้สุมาลี สุมาลีก็มาแล้ว ลูกค้าเริ่มมาแล้วค่ะ
หนูไม่ต้องใส่น้ำตาลนะได้เลย
ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ
เอาดำล้วนๆเลยนะจ๊ะ
ดีมาก คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ มันมานมันมานใกล้กลับบ้านแล้ว